สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1096 ซ่งห่าวอี้ ยินดีต้อนรับครับ พนักงานต้อนรับทักทายพวกเขาอย่างสุภาพ มีหยกคุณภาพสูงไหม ตงฟางจืออี้ถาม เธอไม่เคยได้ยินชื่อหยกหลากสีมาก่อน ไม่เช่นนั้นคงไม่ถามคำถามนั้น เพราะหยกหลากสีเป็นบริษัทหยกที่มีชื่อเสียงในวงการอัญมณีในขณะนี้ แน่นอนว่าเรามีครับ ไม่ทราบว่าต้องการซื้อในนามนักธุรกิจคู่ค้า หรือว่าซื้อในฐานะลูกค้าทั่วไปครับ พนักงานต้อนรับถาม หยกหลากสีมีวิธีในการขายอยู่ 2 วิธี วิธีแรกคือ ขายให้กับนักธุรกิจที่เป็นคู่ค้ากัน วิธีที่ 2 ขายให้กับลูกค้ารายบุคคล ไม่ว่าจะเลือกซื้อขายทางไหน หยกนั้นมีจำนวนจำกัด ตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวแอบยิ้มในใจ ฉันเป็นแค่ลูกค้าทั่วไปค่ะ ตงฟางจืออี้ตอบ เธอรู้ว่าจำเป็นต้องใช้เอกสารทางกฎหมาย เพื่อซื้อขายในฐานะนักธุรกิจ แต่ตอนนี้เธอไม่มีเอกสารติดมือมาด้วย ถ้าอย่างนั้นทางเราขอเสนอหยกระดับต่างๆให้คุณลูกค้านะครับ ลูกค้าแต่ละคนสามารถซื้อหยกจากเราได้เพียง 2 ชิ้นต่อเดือนเท่านั้น เมื่อพูดอย่างนั้น พนักงานต้อนรับก็หยิบหนังสือเล่มเล็กซึ่งมีข้อมูลทั้งหมดของหยกที่วางขายอยู่ข้างในออกมา แม้ว่าจะมีตัวเลขเฉพาะของขนาดและน้ำหนักของหยกแต่ละชิ้น แต่พวกเขาก็จะวัดขนาดอีกครั้งต่อหน้าลูกค้า นอกจากนี้ ลูกค้าจำเป็นต้องเซ็นสัญญาหากต้องการซื้อหยก 2 ชิ้นต่อเดือน นี่เป็นครั้งแรกที่ตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวได้ยินเกี่ยวกับข้อจำกัดในการซื้อหยก โชคดีที่มากัน2คน ดังนั้นพวกเขาจึงซื้อหยกได้ทั้งหมด 4 ชิ้น ทั้งยังสามารถเลือกหยกได้หลายระดับ เชิญนั่งครับ พนักงานต้อนรับเชิญตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวเข้าไปนั่งในเล้า จากนั้นยื่นหนังสือเล่มเล็กให้พวกเขาพร้อมกับลิ้นชาให้ ไม่มีหยกระดับสูงในหนังสือ เพราะหยกระดับสูงถูกเก็บไว้สำหรับนักธุรกิจที่เป็นคู่ค้ากัน ในท้ายที่สุด ตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวก็ซื้อหยกกันคนละ2ชิ้น 5 โมง กู้หนิงก็ไปกินข้าวกับเจิ้งเผิง กินข้าวเสร็จก็เกือบเที่ยงครึ่ง เจิ้งเผิงจึงขับรถไปส่งกู้หนิงที่สนามบิน เครื่องบินออกตอนบ่าย 2:10 นาที กู้หนิงจึงมาถึงสนามบินตอนบ่ายโมง ตั๋วเครื่องบินคือชั้น First Class พวกเขาจึงได้นั่งในเล้า VIP ที่แยกออกมา สีไปอิงยิ้มไม่ยอมหุบเมื่อคิดว่าจะได้ไปเที่ยวเมืองหลวงพร้อมกับกู้หนิง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอไปเมืองหลวง เพียงแต่ครั้งนี้รู้สึกต่างออกไป บุคลิกนิสัยของสีไปอิงในยามปกติค่อนข้างซุกซนเหมือนเด็ก แต่ยามเผชิญกับสถานการณ์ร้ายแรงเธอก็สามารถใจเย็นและจริงจังขึ้นมาได้ ด้วยความบังเอิญอีกครั้ง ก็ได้เจอกับตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวบนเครื่องบินลำเดียวกัน เพียงแต่พวกเขานั่งชั้นประหยัด ทำไมเจอคนกลุ่มนี้ทุกที่เลยนะ อู่ชุนหัวพูดกับตงฟางจืออี้ กู้หนิงเองก็พูดประโยคนี้กับเพื่อนของเธอเช่นกัน เราเจอพวกเขาทุกที่เลย เรื่องเชาถิงแอบเป็นกังวลทุกครั้งที่พูดถึงผู้บำเพ็ญตน เขากลัวว่าคนพวกนั้นจะทำร้ายกู้หนิง และเขาก็ไม่สามารถห้ามเธอไม่ให้สู้กลับได้ กู้หนิงสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของเขา จึงกระซิบที่ข้างหูเขาและพูดเบาๆว่า ฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วงฉัน แต่คนพวกนั้นไม่ใช่คนของสำนักปีศาจ ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ ได้ยินเช่นนั้น เรื่องเชาถิงจึงพยักหน้า หลังจากผ่านไป1ชั่วโมง15นาที เครื่องบินก็ลงจอดที่สนามบินของเมืองคุณ จะหยุดอยู่ที่นี่เป็นเวลา40นาที คนที่มีจุดหมายปลายทางคือเมืองคุณลงจากเครื่องบินกันหมด กู้หนิงจับตาดูตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัว พบว่าพวกเขายังอยู่บนเครื่องบิน แสดงว่าพวกเขากำลังจะไปเมืองหลวงเช่นกัน เธอต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขาไปทำอะไรที่นั่น กู้หนิงส่งข้อความถึงเค บอกให้เขาช่วยติดตามตงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวให้ที เนื่องจากไม่มีรูปของคนทั้งสอง เธอจึงอธิบายรูปร่างหน้าตาและอายุแทน หลังจากนั้นกู้หนิงก็ปิดโทรศัพท์ ส่วนเรื่องเชาถิงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู พบว่ามีสายไม่ได้รับและข้อความจากสู้จินเฉิน สู้จินเฉิน เชาถิง ซ่งฮ่าวอี้ขอท้าสู้นาย ว่าไง ตอบรับไหม ฉันรู้ว่าวันนี้นายจะกลับเมืองหลวง ก็เลยขอความเห็นจากนายก่อน แม้ว่านี่จะเป็นเพียงข้อความ แต่เรื่องเชาถิงก็พออนุมานได้ว่า ตอนนี้สู้จินเฉินมีสีหน้าเช่นไร ไม่ใช่แค่สู้จินเฉิน แต่สมาชิกคนอื่นๆของเลดเฟมก็คงไม่ต่างกัน ทุกคนรู้ว่า มีเพียงซ่งฮ่าวอี้เท่านั้นที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับเรื่องเชาถิง ดังนั้นทุกคนจึงอยากรู้ว่าใครเก่งกว่ากัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1096 ในตอนนี้กู้หนิงกับเรื่องเชาถิงก็กำลังจะกลับไปที่เมืองหลวงนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1097 ทีมอีเกิลแม้ว่าซ่งห่าวอี้จะแพ้ทุกครั้ง แต่เรื่องเชาถิงก็ไม่ถึงกับชนะขาดลอย เนื่องจากซ่งห่าวอี้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขาจึงยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และพยายามท้าสู้อยู่เรื่อยๆซ่งห่าวอี้ยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในกองทัพอีกด้วย ปีนี้เขาอายุ 29 ปี และเป็นผู้นำทีมอีเกิลแต่ว่ายศทางทหารของเขาต่ำกว่าเรื่องเชาถิง ยศของเขาคือ พันเอก ในขณะที่เรื่องเชาถิงยศพลตรี แม้ว่าทีมอีเกิลจะไม่ได้เหนือไปกว่าทีมเลดเฟมแต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ เรื่องเชาถิงมีข้อตกลงกับซ่งห่าวอี้ว่าซ่งห่าวอี้สามารถท้าเขาสู้ได้ตลอดเวลาตราบใดที่เขามีเวลาว่าง ดังนั้นเขาจึงตอบตกลง และบอกสู้จินเฉินว่า เขาจะถึงเมืองหลวงตอนประมาณ3 ทุ่ม สู้จินเฉินรีบบอกซ่งห่าวอี้ให้ทราบว่า เรื่องเชาถิงตอบตกลงแล้ว3 นาทีต่อมา สู้จินเฉินส่งข้อความหาเรื่องเชาถิงอีกครั้ง เพื่อบอกเขาว่าซ่งห่าวอี้ต้องการประลองในคืนนี้ เรื่องเชาถิงทำหน้าเหนื่อยหน่าย แต่ก็ยังตอบกลับไปว่า ตกลง จากนั้นเขาก็หันไปพูดกับกู้หนิง หนิงหนิง ถึงเมืองหลวงแล้วเราไปที่คลับเฮาส์ไปเจอสู้จินเฉินกันไหม ได้สิคะ ไปอิงไปกับเราด้วยได้ไหม ได้สิ กู้หนิงหันหน้าไปถามสีไปอิงว่า สนใจไปสนุกด้วยกันคืนนี้ไหม สีไปอิงตอบตกลงอย่างไม่ลังเล 40 นาทีต่อมา เครื่องบินก็ลงจอด พวกเขามาถึงเมืองหลวงตอน 3:15 นาทีรถของเรื่องเชาถิงจอดอยู่ที่ลานจอดรถของสนามบิน ดังนั้นพวกเขาจึงเดินไปที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินด้วยกัน ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหลังจากลงจากเครื่องบิน กู้หนิงไม่ได้ให้ความสนใจตรงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวแล้ว เพราะเคจะเป็นคนจับตาดูสองคนนั้นแทนเธอ เคหาตรงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวเจอแล้วจากกล้องวงจรปิดตามคำอธิบายของกู้หนิง เขายังเห็นกู้หนิงและเรื่องเชาถิงและสีไปอิงอีกด้วย เมื่อสีไปอิงปรากฏแก่สายตา เคก็หน้าเปลี่ยนสี เขาจำได้ว่าเคยเห็นสีไปอิงมาก่อน สีไปอิงเกิดในตระกูลที่ทรงอิทธิพลมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วคนอย่างเธอมากับกู้หนิงได้อย่างไร เครู้สึกประทับใจกับ connection ของกู้หนิงอีกครั้ง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่น แต่มันเกิดขึ้นกับกู้หนิง เคสลัดความไร้สาระทิ้งออกไป กลับมาสนใจตรงฟางจืออี้และอู่ชุนหัวอีกครั้ง 3 ทุ่ม พวกกู้หนิงก็มาถึงคลับเฮาส์แห่งหนึ่ง ภายในห้องส่วนตัว สู้จินเฉิน สู้จินหลิน เฉินเมิง ซ่งหาวอี้ และเพื่อนของซ่งหาวอี้กำลังดื่มเหล้าด้วยกัน ซ่งหาวอี้หน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสูงใหญ่กำยำ ดูเย็นชาเล็กน้อย แต่ก็ยังแตกต่างจากเรื่องเชาถิง เพราะเขาเย็นชาเมื่ออยู่กับคนแปลกหน้าเท่านั้น แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนๆ เขาค่อนข้างเฮฮาและเข้าถึงง่าย สู้จินเฉินโบกโทรศัพท์ของเขาตรงหน้าของซ่งหาวอี้ เพื่อให้เห็นว่าใครมา เชาถิงมาแล้ว เขาบอกหมายเลขห้องแก่เรื่องเชาถิงที่อยู่ปลายสายก่อนจะวางสายไป ซ่งหาวอี้ ทำไมนายไม่ยอมแพ้สักที สู้กันกี่ครั้งก็ไม่เคยชนะ สู้จินเฉินพูดขำขัน เขาไม่คิดว่าซ่งหาวอี้จะเอาชนะเรื่องเชาถิงได้ ต่อให้ซ่งหาวอี้พยายามฝึกซ้อมและฝึกฝนทักษะของตัวเอง เรื่องเชาถิงก็ทำแบบเดียวกัน และนับวันก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่มีวันยอมแพ้ซ่งหาวอี้พูดกระแทกเสียง จากนั้นปลายตามองดูสู้จินเฉินด้วยสายตาดูถูก ประมาณว่าคนที่ยอมแพ้ไปแล้วไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้ สู้จินเฉินไม่รู้จะพูดอะไร เพราะนั่นเป็นความจริง นานมาแล้วที่เขาเองก็เคยพยายามเอาชนะเรื่องเชาถิง และลั่นปากว่าจะไม่ยอมแพ้ แต่สุดท้ายก็ถอดใจ เฉินเมิ่งเองก็พูดไม่ออก สิ่งที่ซ่งหาวอี้พูดมันก็กระทบเขาด้วยเหมือนกัน อันที่จริง มันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาสักหน่อย เพราะการเอาชนะเรื่องเชาถิงเป็นอะไรที่ยากมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ไม่นานเรื่องเชาถิงก็มาถึง เมื่อเดินเข้าไปข้างใน คนภายในห้องก็มีสีหน้าประหลาดใจ ซ่งหาวอี้ไม่คิดว่าคนอย่างเรื่องเชาถิงจะมากับผู้หญิง เขาคิดว่าเรื่องเชาถิงไม่ชอบผู้หญิงเสียอีก สวัสดีค่ะพี่จินเฉิน พี่เฉินเมิง สีไปอิงทักทายสู้จินเฉินและเฉินเมิง โอ้ คุณหนูสี ไม่คิดว่าเธอจะมา สู้จินเฉินเอ่ย สวัสดีครับคุณหนูสี เฉินเมิงยิ้มให้เธอ อ๋อ ฉันมาเพื่อเจอพี่ไง พวกเราจะได้สนุกด้วยกัน สีไปอิงพูดพร้อมกับฉีกยิ้มกว้าง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1097 ในตอนนี้กลุ่มของกู้หนิงก็ได้มาเจอกับกลุ่มของสู้จินเฉินแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1098 อู่มินะ สู้จินเฉินหัวเราะและพูดว่า ดีๆมานั่งนี่สิ ขอบคุณค่ะสีไปอิงกล่าวชาวถิง นี่คือ ซ่งห่าวอี้ยืนขึ้นเมื่อเรื่องชาวถิงเดินเข้ามาข้างใน เขาอยากรู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างเรื่องชาวถิงเป็นใคร เป็นแฟนกันหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เรื่องชาวถิงจะพูดอะไร สู้จินเฉินก็ขัดจังหวะก่อน ขออนุญาตแนะนำนะครับ นี่เป็นแฟนของนายพลเรื่องของเรา ว่าไงนะซ่งห่าวอี้ตาโตด้วยความตะลึง สวัสดีค่ะ กู้หนิงยิ้มให้เขา อ๋อ สวัสดีซ่งห่าวอี้ทักทายกลับ เอาล่ะ ทุกคนนั่งกันเถอะ สู้จินหลินเอ่ย หลังจากนั้นทุกคนก็นั่งลง กู้หนิง คุณหนูสี นี่คือซ่งห่าวอี้ กู้สีฉวน และพี่ชายของผม สู้จินหลิน สู้จินเฉินแนะนำคนในห้องให้สองสาวรู้จัก ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ สีไปอิงเอ่ย ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ กู้หนิงเอ่ย นี่คือแฟนของชาวถิง กู้หนิง และนี่คือน้องสาวของเพื่อนของเรา สีไปอิง สู้จินเฉินเอ่ย ยินดีที่ได้รู้จักครับคุณกู้ คุณสี เอาล่ะ ทักทายกันพอแล้ว มาดื่มกันเถอะ สู้จินเฉินยกแก้วในมือขึ้นสูง จะสู้กันตอนไหนล่ะ ตอนนี้หรือรออีกหน่อย สู้จินเฉินเอ่ย พวกเขาเพิ่งมาถึง ไม่ต้องรีบหรอกซ่งห่าวอี้เอ่ย สู้ สู้อะไร กู้หนิงหันไปสบตาเรื่องเชาถิง แม้จะไม่ได้ถามออกไป เรื่องเชาถิงจึงเป็นฝ่ายอธิบายว่า พวกเราตกลงจะประลองฝีมือกัน ทำใจให้สบายนะกู้หนิง สู้กันมาหลายครั้งแล้ว แต่เชาถิงก็ยังไม่เคยแพ้ สู้จินเฉินกลัวว่ากู้หนิงจะกังวลถึงความปลอดภัยของเรื่องเชาถิง อย่างไรก็ตาม กู้หนิงไม่ได้กังวลเลย เพราะเธอเชื่อใจเขา และตอนนี้เรื่องเชาถิงก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยผลึกพลังของเธอ และเขาสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าปกติ สู้จินเฉิน ถึงฉันจะไม่เคยชนะเลย แต่นายน่าจะไว้หน้าฉันบ้างไม่ได้เลยหรือไงซ่งห่าวอี้แยกเขี้ยวใส่ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ ยังไงนายก็แพ้อยู่ดี นายสิแพ้ ทั้งคู่เถียงกันไปเถียงกันมา สู้เลยแล้วกัน จะได้มีเวลาเหลือมาดื่มกัน เรื่องเชาถิงยืนขึ้น เยี่ยมซ่งห่าวอี้เห็นด้วย เนื่องจากกำลังจะมีการต่อสู้กัน พวกเขาจึงต้องไปที่ห้องศิลปะการต่อสู้แบบพิเศษซ่งห่าวอี้จองห้องศิลปะการต่อสู้ VIP ไว้แล้ว ห้องส่วนตัวของพวกเขาอยู่บนชั้น 3 ส่วนห้องศิลปะการต่อสู้อยู่ที่ชั้น 1 เอ๊ะ จินเฉิน ขณะที่พวกเขามาถึงชั้น 1 น้ำเสียงประหลาดใจของผู้หญิงก็ดังขึ้นจากใจกลางห้องโถง พวกเขาหันกลับไป และเห็นหญิงสาวสวยคนหนึ่งกำลังเดินมาหาพวกเขาอย่างตื่นเต้น ดูเหมือนสู้จินเฉินจะไม่ได้ดีใจเท่าไหร่ สวัสดีครับคุณอู๋ จินเฉิน บังเอิญจังเลยค่ะ อู๋มินะเอ่ย จากนั้นก็เห็นสู้จินหลินจึงเอ่ยทักทายเขาด้วย โอ้ สวัสดีค่ะจินหลิน สวัสดีครับคุณอู๋ สู้จินหลินตอบกลับอย่างสุภาพ เห็นได้ชัดว่าสู้จินเฉินและสู้จินหลินไม่สนิทกับอู๋มินะ และพวกเขาจงใจรักษาระยะห่างจากเธอ อูมินะไม่รู้จักเรื่องเชาถิงและซ่งห่าวอี้ แต่ก็ประทับใจกับรูปร่างหน้าตาของทั้งสองคน เธอรู้สึกว่าวันนี้ตัวเองโชคดีมากที่ได้เจอกับหนุ่มหล่อหลายคน ขอโทษด้วยครับคุณอู พวกเราต้องไปแล้ว สู้จินเฉินพูดขัดจังหวะความคิดของเธอ อะไรนะคะ อูมินะดึงสติกลับมาและถามออกไปว่า ทำไมรีบกลับจังคะ ยังไม่ดึกเลย พระเจ้า มินะ หนุ่มหล่อเหล่านี้เป็นเพื่อนของเธอเหรอ ทำไมไม่แนะนำให้พวกเรารู้จักบ้างล่ะ หญิงสาวอีกสองคนเดินมาทางอูมินะ ไปสนุกด้วยกันไหมคะ หนึ่งในสองสาวเอ่ยขึ้น เงียบไปเลย อูมินะตวาดใส่เพื่อน เธอไม่อยากให้สู้จินเฉินไม่พอใจ จินเฉิน ขอโทษนะคะ พวกเธอแค่ล้อเล่นเท่านั้น อย่าถือสาเลยนะคะ ผู้หญิงสองคนหุบปากทันที พวกเธอไม่ได้โกรธ เพียงแต่สับสนว่าทำไมอูมินะถึงทำตัวแปลกๆ พวกเธอคิดว่าอูมินะแอบชอบผู้ชายคนนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร พอสู้จินเฉินนั้นหล่อจริงๆ คุณอูครับ ถ้าไม่ว่าอะไร พวกเราต้องขอตัวก่อน สู้จินเฉินเอ่ย อ๋อ ค่ะ เชิญค่ะ อูมินะผิดหวัง เธอได้แต่มองสู้จินเฉินและเพื่อนของเขาเดินลับหายไปจากสายตา ไม่รู้สินะว่าพวกเขาเป็นใครถึงได้กล้าพูดแบบนั้นออกมา ความโกรธของอูมินะหันมาระบายใส่เพื่อน ท่าทางของเธอเปลี่ยนไปจากเมื่อครู่อย่างกับคนละคน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1098 ในตอนนี้พวกของกู้หนิงก็กำลังเดินไปที่ห้องต่อสู้ VIP นะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1099 ประลองฝีมือกับกู้หนิง เขาเป็นใคร เพื่อนสาวของอูมินะถามด้วยความสงสัย ก็คุณชายสู้ที่ฉันเคยบอกยังไงเล่า อูมินะตะโกนอย่างหัวเสีย อะไรนะ สองสาวตื่นตะลึง คุณชายสู้ หนุ่มหล่อรวยสุด perfect นั่นน่ะนะ มิน่าล่ะเธอถึงไม่ลืมเขาสักที ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันก็ไม่ลืมเหมือนกัน แต่เขาไม่สนใจฉันเลย อูมินะผิดหวัง เธอไม่ได้โง่ รู้ดีว่าเขาไม่ชอบตัวเอง ครอบครัวของเธอกับครอบครัวของเขาเป็นคู่ค้าทางธุรกิจกัน ดังนั้นเธอจึงได้รู้จักอีกฝ่าย แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมกัน อูมินะตกหลุมรักสู้จินเฉินตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ต่อให้เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เธอก็ยังชอบเขาอยู่ดี ไม่ได้ ฉันต้องหาทางให้เขารักฉันให้ได้ ฉันก็ไม่ด้อยไปกว่าใคร ไม่มีตรงไหนที่ไม่เหมาะสมกับเขา อูมินะพูดด้วยสีหน้าท่าทางมุ่งมั่นเต็มที่ ใครต่อใครต่างบอกว่า เธอเป็นคนสวย ไม่เชื่อหรอกว่าสู้จินเฉินจะไม่สนใจเธอเลย แม้ว่าตระกูลอูจะเทียบกับตระกูลสู้ไม่ได้ แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีว่า เป็นตระกูลเศรษฐีของเมืองหลวง มินะ พวกเราเชื่อว่าเธอทำได้ เธอทำได้แน่ เพื่อนสาวของอูมินะพูดให้กำลังใจทันที สู้จินเฉินเป็นชายหนุ่มที่โปรไฟล์ดี มีคนแอบชอบตั้งมากมาย อูมินะก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เย้ายวน แต่ว่ายังมีผู้หญิงที่สวยกว่าและเย้ายวนกว่าเธออีกมากในเมืองหลวง อีกอย่าง เธอก็รู้จักเขามานานนมแล้ว ถ้าสู้จินเฉินชอบเธอก็คงชอบไปนานแล้ว สู้จินเฉินไม่อยากพูดถึงอูมินะ พวกเขาจึงพากันไปที่ห้องซ้อมศิลปะการป้องกันตัว จากนั้นไม่นาน การประลองก็เริ่มต้นขึ้น การประลองฝีมือในครั้งนี้นั้นน่าตื่นเต้นและระทึกใจมาก เพราะเป็นการประลองฝีมือระหว่างทหารหน่วยรบพิเศษชั้นนำสองคน พวกเขาทั้งคล่องแคล่วและว่องไว ซ่งห่าวอี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งพอๆกับเรื่องเชาถิง แต่ว่ากู้หนิงมั่นใจว่าซ่งห่าวอี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้สำหรับเรื่องเชาถิง เวลาผ่านไปซ่งห่าวอี้รู้สึกว่าการต่อกรกับเรื่องเชาถิงยากขึ้นทุกที ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะมีฝีมือรุดหน้าไปไกล เขานึกว่าตัวเองฝึกซ้อมจนฝีมือก้าวหน้าไปไกลมากแล้ว ทว่ายังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับเรื่องเชาถิง ในที่สุดเรื่องเชาถิงก็เป็นฝ่ายคุมเกมอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาจึงหยุดต่อสู้เนื่องจากเป็นการประลองฝีมือเพื่อความสนุกเฉยๆ เชาถิง นายไปกินอะไรผิดสำแดงหรือว่าไปทำอะไรมา ทำไมก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้ซ่งห่าวอี้เอ่ย เขากินของวิเศษมาจริงๆนั่นแหละ แต่เรื่องอะไรจะบอกความจริง กินยาวิเศษมา เรื่องเชาถิงพูดติดตลก พอคิดว่าคงไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วซ่งห่าวอี้หัวเราะพรวด ฮ่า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 ซ่งห่าวอี้ นายแพ้อีกแล้ว สู้จินเฉินรู้สึกสะใจที่เห็นความพ่ายแพ้ของซ่งห่าวอี้ แพ้ก็ไม่แปลก ชนะสิแปลก แพ้แล้วไงวะ นายไม่กล้าสู้ด้วยซ้ำ อย่างน้อยฉันก็ดีกว่านายแล้วกันซ่งห่าวอี้โต้กลับ สู้จินเฉินรู้สึกยัว แต่ไม่รู้จะเถียงกลับอย่างไร ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไว้รอบหน้าสู้กันใหม่ ได้เสมอ เรื่องเชาถิงตอบ สู้จินเฉินต้องการพูดจาล้อเลียนซ่งห่าวอี้อีก แต่ต้องกลืนคำพูดลงท้อง เพราะเดี๋ยวจะโดนตอกกลับหน้าหงาย อย่างไรก็ตาม เขาอยากรู้ว่าซ่งห่าวอี้จะรู้สึกขายหน้าหรือเปล่าหากกู้หนิงสามารถเอาชนะเขาได้ สู้จินเฉินยิ้มกิ่มในใจซ่งห่าวอี้ นายอยากประลองกับกู้หนิงไหม พูดจบแล้วก็อยากตบปากตัวเองจริงๆ ลืมไปได้ไงว่า เรื่องเชาถิงคนห่วงแฟนขั้นสุดอยู่ที่นี่ด้วย ถ้าหากกู้หนิงบาดเจ็บ เรื่องเชาถิงเอาเขาตายแน่นอน สู้จินเฉินยิ้มแย่ๆหันไปมองเรื่องเชาถิง เขาถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นเรื่องเชาถิงยังคงยืนนิ่งเฉย ในขณะเดียวกัน กู้หนิงดูเหมือนจะสนใจ เรื่องเชาถิงยืนกอดอก เขารู้ว่าเธอไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายอกสามศอกเช่นเขา ดังนั้นเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บแน่นอน อีกอย่างยังมีเขาอยู่ตรงนี้ หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เขาสามารถเข้าไปแทรกได้ซ่งห่าวอี้และกู้สีฉวนมีสีหน้าตื่นตกใจ มองสู้จินเฉินและกู้หนิง ไม่อยากเชื่อว่าผู้ชายบ้าๆบอๆอย่างสู้จินเฉินจะเสนออะไรที่งี่เง่าออกมา ดูยังไงกู้หนิงก็ยังเป็นแค่เด็กสาว แล้วเด็กสาวบอบบางอย่างเธอจะสู้กับผู้ชายแข็งแรงเช่นเขาได้อย่างไร ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1099 ในตอนนี้เรื่องเชาถิงก็สู้ชนะซ่งห่าวอี้นะครับแต่ว่าสู้จินเฉินก็ได้พูดเสนอให้ซ่งห่าวอี้ประลองกับกู้หนิงนะครับแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1100 กู้หนิงเอาชนะซ่งห่าวอี้สู้จินเฉินฉันได้ยินถูกไหมนายอยากให้ฉันประลองฝีมือกับคุณกู้ซ่งห่าวอี้ยังมีสีหน้าตะลึงเขาไม่อยากเชื่อเลยจริงๆได้ยินถูกแล้วสู้จินเฉินพยักหน้าจากนั้นก็ยกมือเกาหัวแก้เขินกู้หนิงเธอสนใจหรือเปล่า ถึงแม้เรื่องเชาถิงจะอนุญาตยังไงเขาก็ต้องถามความคิดเห็นของเธอก่อนได้สิคะกู้หนิงยิ้มเธอสนใจอยู่แล้วสนใจมากด้วยซ่งห่าวอี้อยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะเธอตอบตกลงไปแล้วซึ่งนั่นหมายความว่าเธอไม่เกรงกลัวเขาเลยหรือ ความสงสัยผุดขึ้นมา อยากรู้ว่าเธอต่อสู้เป็นด้วยหรือดูดูแล้วก็น่าจะยังเรียนหนังสืออยู่ส่วนเขาเป็นถึงนายทหารกองกำลังพิเศษหากเขาแพ้คงขายหน้าน่าดูเรื่องเชาถิงก็กล้าท้าสู้มาแล้วแค่เด็กสาวคนหนึ่งจะไปน่ากลัวอะไรซ่งห่าวอี้พยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อนจะกลับมาคงที่ดังเดิม คนที่ไม่เกี่ยวข้องถอยไปด้านข้างเว้นที่ว่างให้พวกเขาพนันกันดีกว่าน่าสนุกดีสู้จินเฉินเอ่ยฉันพนันข้างหนิงหนิงเรื่องเชาถิงเอ่ยเอาด้วยพนันข้างหนิงหนิงอีกหนึ่งเสียงว่าแต่จะพนันด้วยอะไรล่ะสีไปอิงถามคนแพ้ต้องเลี้ยงข้าวคนชนะคนชนะจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะกินอะไรฉันพนันข้างกู้หนิง ฉันเมิ่งเอ่ยฉันด้วยสู้จินหลินยกมือขึ้นสีฉวนนายล่ะสู้จินเฉินหันไปถามฉันพนันข้างห่าวอี้เอาละฉันพนันข้างกู้หนิงว่าจะชนะมีแค่สีฉวนคนเดียวที่คิดว่าห่าวอี้จะชนะสู้จินเฉินไม่ลืมพูดจาถากถางสู้จินเฉินนายตั้งใจใช่ไหมซ่งห่าวอี้รู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในกับดัก แล้วไง สู้จินเฉินพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขาจึงไม่กังวลว่าซ่งห่าวอี้จะถือโทษโกรธเขาจริงๆจังๆเห็นอย่างนั้นกู้หนิงจึงรู้สึกขบขันเธออดไม่ได้ที่จะคิดว่าสู้จินเฉินและซ่งห่าวอี้ช่างเหมือนคู่สามีภรรยาที่ชอบหยิกกัดกันไปมาอย่างไรก็ตามเธอก็ต้องตกตะลึงกับความคิดของตัวเอง หรือว่าพวกเขาจะเป็นคู่รักเกย์กันจริงๆเหรอกู้หนิงส่ายหน้า สะบัดความคิดนั้นทิ้งการประลองฝีมือระหว่างกู้หนิงและซ่งห่าวอี้ก็เริ่มต้นขึ้นคุณซ่งอย่าเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงแล้วจะอ่อนข้อให้นะคะได้ซ่งห่าวอี้เอ่ยเธอเป็นคนเอ่ยปากเองเขาก็ต้องแสดงฝีมือเต็มที่หลังจากนั้นพวกเขาก็ลงมือสู้กันในตอนแรกกู้หนิงไม่ได้ใช้พลังวิเศษแต่ว่ามีคนมากมายต้องการให้เธอชนะดังนั้นเธอจึงไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวังถ้าเธอไม่สามารถเอาชนะได้เนื่องด้วยความต่างทางด้านสรีระร่างกาย เธอจึงต้องใช้พลังเข้าช่วยทั้งคู่ไม่ได้ใช้กำลังอย่างเต็มที่ในตอนเริ่มต้นเพราะต้องการประเมินระดับของอีกฝ่ายก่อน กู้หนิงรู้ว่าซ่งห่าวอี้เก่งแค่ไหน แต่ซ่งห่าวอี้ไม่รู้ว่าเธอเก่งแค่ไหน เวลาผ่านไปซ่งห่าวอี้ก็ตระหนักว่าฝีมือของกู้หนิงเข้าขั้นเชี่ยวชาญ เขาจึงเริ่มเอาจริงเอาจัง กู้หนิงค่อยๆใช้กำลังมากขึ้น ในขณะที่การแข่งขันเริ่มดุเดือดซ่งห่าวอี้ก็ตะลึงกับความสามารถของเธอ เขารู้สึกว่ากู้หนิงเก่งกว่าเขา กู้สีฉวนมองการประลองฝีมือตรงหน้าด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ 10 นาทีต่อมา ทั้งคู่ยังคงเสมอกัน และกู้หนิงก็ยังไม่ได้ใช้พลัง ทั้งคู่เริ่มหมดแรง ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ทุกคนตกใจ ไม่คิดว่ากู้หนิงจะยืนหยัดสู้กับซ่งห่าวอี้ได้สูสีจนกระทั่งตอนนี้ อันที่จริง หากกู้หนิงใช้พลัง เธอคงเอาชนะไปง่ายๆตั้งนานแล้ว ผ่านไป 20 นาทีแล้ว แต่ยังดูไม่ออกเลยว่าใครจะชนะ เฉินเมิ่งเอ่ย อย่าเพิ่งด่วนสรุป เลิ่งเชาถิงเปิดปากพูด เขารู้ว่ากู้หนิงยังไม่ได้ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี แม้จะยังไม่รู้ว่าเธอมีพลังพิเศษ แต่เขารู้ว่าเธอเก่งกว่านั้น กู้หนิงเล่นสนุกจนพอแล้ว เธอจึงใช้พลังเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเอง จากนั้นก็กลายเป็นฝ่ายคุมเกม จู่ๆสถานการณ์ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ อยู่ๆกู้หนิงก็เก่งขึ้นอย่างฉับพลัน ราวกับว่าก่อนหน้านี้เธอซ่อนฝีมือตัวเองเอาไว้ซ่งห่าวอี้หมดแรงไปไม่น้อย เขาตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนมีความสงสัยในใจว่า กู้หนิงจะสามารถเอาชนะเรื่องเชาถิงได้หรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 1100 ตอนนี้กู้หนิงก็เอาชนะซ่งห่าวอี้ไปได้เพราะพลังพิเศษของเธอนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไปกดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 300 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 30 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ